โครงงานเรื่องตู้ไปรษณีย์แจ้งเตือนผ่านไลน์ Post Box อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะคะ แล้วก็โครงสร้างภายใน แล้วก็เป็นวงจรที่เราต่อนะคะ การทำงานก็จะเป็นผ่านเซ็นเซอร์ค่ะ เพื่อให้แจ้งเตือนผ่านไลน์ Line Notify นะคะ
กรุณากดปุ่มด้วยค่ะ
และจะมีปุ่มกด 2 ปุ่ม ปุ่มที่ 1 คือแจ้งเตือนจดหมายสำคัญค่ะ
กรุณากดปุ่มด้วยค่ะ
ปุ่มที่ 2 จะเป็นแจ้งเตือนจดหมายทั่วไป และเมื่อหย่อนจดหมายลงไปในตู้นะคะ ผ่านตัวเซ็นเซอร์ ก็จะมีเสียงผ่านลำโพงค่ะ เป็นโมดูล ISD
กรุณากดปุ่มด้วยค่ะ
1820 ค่ะ เพื่อให้
กรุณากดปุ่มด้วยค่ะ
ผู้ส่งจดหมายนะคะ ได้กดปุ่มที่เรา ติดตั้งไว้ค่ะ
กรุณากดปุ่มด้วยค่ะ กรุณากดปุ่มด้วยค่ะ